นี่นะครับดอนปูม้านะครับ หรือว่าหลุมปูม้านะครับ แถวบ้านเรียกหลุมครับ
เข้าไป ก็ว่าเลยแต่ขึ้นแล้วก็ไปก็ต้องมาก็ต้องชวนแม่ขึ้น
ไป บ่ไปจบเหลียงแต่ไปจบชวนเวลายันไปจะพุ่ง
ไม่เลยไอ้ที่ก็ถือนู่นเลยกันแล้วว่าก็ไปจวบเลยไป
เสร็จแล้ว
หมูตามจานมั่งตับมั่งก็ไปอย่าง
มันบอกเลยกูรุ่นตู้ไปนานเราบอกเบื่อซึ่งเราไม่ไปแต่เดียว
แต่ถ้าในติดไปกุ้งไว้พวกในที่ว่าไปจวบกับโกแล้วก็ไปกิน
ถึงพอดีแล้ว เรียนปีตองกันถึงเดี๋ยวถือเราตั้งไปขั้วตั้งตัวไปบอกมาบ้างมึกไปบ้าง
ไม่บอกไปจบที่อ่ะวัดกูรุ่นไว้ไปเดียวตัด เกว่าไม่รู้ไม่แน่ไม่รู้ไปไม่ไปที่
นี่นะครับหลุมปูม้าครับหลุมปูม้า
แต่ว่าก็ไปลองแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ถ้าแกหนัดนั้นเองกัน
เงียบเราขึ้นโทษครับแล้วก็ไม่งานเลยโอ้อย่างนี้อ้วนเลย
มาเลยที่บ้านนี่ไปช่วย มาที่ มีอะไรล่ะนะ
ที่ของมันเลยตานุ่งออกแล้วนี่
เอาไอ้มานี่อ่ะ
ไปว่างเดียว
มาอีกตัวแล้วครับ
ชิม
ตัวใหญ่ๆครับ
เดี๋ยวว่างหน่อยว่างใหญ่ปวดโอ้ยนี่ว่างในป่าโอ้ย
เบ่งเลยครับ ตัวเมียด้วยนะครับ
แล้วก็นั่นยาเดียวใจนี่
ดูครับ
โลกเล่อย่าได้
เดี๋ยวปลา
ดูครับ
ลง
กับหลังคนครับ
ดูก่อน
ตามไปดอมเล่ล่ะได้ไปล่ะ ไม่รู้
ได้เบื่อมา
ล็อกอยู่แล้วนู่นเลย
ไม่ปาตี
ขึ้นเป็นใจ
ยังในเฟซหรอ มาอีกแล้วครับโอ้โหนี่ครับโดนมาครับ โดนครับ
ที่เร็วมันฟอ ที่มาลงเอง
โดนแล้วครับวันนี้ครับ
ผลช่องรู้เลยอันนี้
เจอหลุมแล้วครับ
นี่
ไอ้ต้มเลย
แต่ตอนนี้ไปขายได้ร่องรอยได้
เอ้ยไอ้ต้มเลยเลือกเลยเดียว มันเอาเม็ดอยู่เดียว ก็ไปเลือกแยกเลย ในนั่นในในนั่นใน
นัดนี้ไปขายนี่ ในนี่ไปขายโหลยอาทิตย์ ช่องเลย
นี่ได้เดี๋ยวนี้ต้องรอยขายได้
มันไม่ถามวันนะ
ได้ตัวเลยก็ได้
ได้ตัวเลย
ดูนะครับหลุมมันนะครับ เจอหลุมมันพอดีครับ
เอา
วันนี้ไต่บอกจัดสัก60อีกครับ
เป็นลาว จางกับไม้เลยอย่างนั้น
ดูนะครับ หลุมนะครับหลุมตัวเมียทั้งนั้นเลยครับหลุมนี้ครับ
เมียโบปัญญาจารย์นาน
ถนอมอีกนะครับถนอมหน่อยนะครับ ดูนะครับจะมีอีกไหมครับ มาอีกแล้วครับ
มันไปโอ้
มาเป็นคู่ๆนะครับ ดูนะครับเจอหยอมมันแล้วครับแต่บ้านก็เรียกหยอมครับ
โอ้ยน้ำนะครับ
ไหนครับ หลุมปูม้า มันเป็นยังไงครับช่วยอธิบายหน่อยครับ
ไม่รู้
ไต่ไม่พูดเลยครับไต่ขี้อายครับ แต่อย่าให้ไต่เมานะครับ <laughs> ไต่ยิ้มอย่างเดียวครับ วันนี้ไม่รู้ล้างชามให้เมียยังครับเมื่อวานครับ เมื่อวานโดนขู่นะครับกินปลาหมึกไปชามอะไรดำหมดครับ ล้างให้เกลี้ยงนะครับเสียงบอก <laughs> ดูครับดูครับ วันนี้น็อกนะครับ
ไอ้ที่ว่าง ใช่ว่าง
ใช่เลย
เฮ้ยมันกล้าโอ้ยมันกล้า มันตัดเก็บกวดอย่างงูเลยว่าคือไม่ละทำไม่ละละ ทำไม่มันละไปปีละพวกไม่ เก็บไว้ได้ไหม
ดูครับ อ๋อถ้าเองทำเซ็ตมันลุ่งรี่หรือว่า
เสียงขาดอีกแล้วนะครับ
เถียงหาทางออกอยู่ครับแก่ๆแก่ๆครับ
อ๋อที่นี่ก่อนที่นี่ก่อน
ดูนะครับดูนะครับ โอ้โหคู่ครับ
ปิดเลย
คู่ครับ โอ้โหมาอีกแล้วครับโอ้โห
น็อกนะครับวันนี้
วันนี้น็อกครับน็อกน็อกน็อกครับ เจอหลุมพอดีครับ
น่าในตีลูกหลอกไม่ใหญ่ไปเลย ขึ้นไว้บางที่ก็ได้เอาตัวขึ้นไหนแต่มันนันก็ขึ้นมาละมันโชคเหล่า
น็อกลาวใช่ไหม ดูนะครับดูนะครับ แต่ยกหน่อยครับตรงนั้นกี่ตัวครับ3ครับ โอ้พวงครับพวงครับ เจอหลุมครับวันนี้ครับ
ยุยเหนือโน
นี่แค่หัวเดียวเองนะครับ
ก็บอกอะไรไม่ได้สักทีไม่ใช่การที่
หัวที่สองเข้าไปนิดเดียวเองครับ ฟุกครับเจอหลุมครับ ตกตีนไปเลยครับ
มันปวดเองครับมันได้ช็อก
เอาเลยครับเห็นไหมครับ เอาเป็นคู่คู่ครับ มีไหมครับ ลุ้นครับมาอีกแล้วครับ โอ้โหคู่อีกแล้วครับ โอ้โหอย่าลงไปครับขึ้นมาครับขึ้นมาครับ
ถ้าหลุดไต่โดดเลยครับ
มันบอก
โอ้โหมันเบาๆเลยครับไต่ว่าบอกครับข้างล่างครับ
มันเบาๆครับหอยหนามครับ
มันเบาๆนี่ภาษาใต้แปลว่า มีทั้งนั้นเลยครับเยอะแยะครับ
โยงไว้ยักเลย
เอาล่องนี้ไปก่อนครับไม่ย้ายแล้วครับ
โยงลูกปูปู
เอาหลุมนี้ก่อนครับ
ไปซื้อไม้ถึงเอานัว
โยงลูกปู โยงลูกปูปูมา
ลง
เอาล่องนี้ก่อนครับเอาหลุมนี้ก่อนครับไม่ไปแล้วครับหลุมอื่นครับ
เดี๋ยวขึ้นบัญชีนะครับ
ตัวนี้ไอ้โอ้ยมุดโอ้ยบอก ไปบอก ไม่เก็บนะครับ เจ้านี่อยู่นะอยู่หน้าตาเลย
แต่พวกเจ้านี่อยู่หน้าท่าครับไม่เก็บครับ
อาจารย์นี่กลับก่อนครับค่อยขึ้น
เดี๋ยววิ่งไปอ้อมเกาะหนูเกาะแมวนักรอบก่อน โอ้ได้ปูขนาดนี้ยังเป็นหนี้อีกแล้วครับไต่ครับ ได้ปูวันหนึ่ง5-6 โลเป็นหนี้นะครับ เป็นหนี้หมดครับสัก3 คนครับบนลำนี้
ปันไปอนามัยไม่
โอ้หนักเรา
ก็นั่นแต่อนามัยเรา
อ๋อไต่เมียท้องอยู่นะครับไม่ได้เป็นหนี้อะไรครับ กู้เงิน ให้เมียครับโอ้โหมาอีกแล้วครับโอ้โหคู่อีกแล้วครับ โอ้วันนี้ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ ไต่บอกว่ามันเบาๆครับ
ขับบดคนเดียวแต่มันแค่ <laughs> นี่มึงโยนลงไปบนกันหลายตัวเดียว
ทำเงี้ยไม่ยานมันป้ารถไปไกลนี่ว่ามันเล่นในนี่
แล้วมันโยนลงบนกันเด้อ
ดูนะครับ
คู่เลยคู่เลย
ดูไต่สาวกันมาอีกนะครับดูนะครับ
คู่เลย
มาอีกแล้วครับ
นี่เราโลมาหลายว่าจิตนะว่าน่าได้ ผมติดแต่ว่าจะ
เห็นฝนมันมืด
ว่าไม่ว่าปเนี่ยเดียมันได้มาที่
นี่ไม่ต้องลาเดี๋ยวเย็นทีเดียวเลยใช่ไหม
ว่าวัวก็ได้เลขก็จับ
เคยนะโอ้แต่ ไอ้มันยิง
วัวบะเต็งนะวะ
ได้เชื่อลา
มาวัวบะเต็ง
แต่
อยู่บะเต็งกันซูน วัวบะเต็งจะดู
ตกลงรุนยิงเหรอ
ดู
อ๋อผมเคยเราใบเชื้อก็ไปได้เลยเบอ
วัว ลองวัว
ที่งดตกแบบนู้นได้ หนังแล้วแบบนึง เพราะว่ายังที่มันเพื่อนเติมไปเต็มถังเดี๋ยวนี้ใช้เลย
มีไหมครับไต่ครับ มันเพลนครับโอ้ยน้ำเลยครับ
มาอีกแล้วครับ
มาแล้วนะครับ
สามครับ
แต่ทุกปกกาวลงไป
มันใหญ่มากเลย
ใหญ่
นี่หน่วยใหญ่ใหญ่ออกไปหนองอีก
ยอมนี้ตรงนี้แบบดูรุ่นนี้
นั่นเนี่ยสู้ของเราเนี่ย
ว่างทีเดียวเวียน
ดูนะครับโอ้คู่อีกแล้วครับ
เวียนโลว่าง โลว่างเวียนอยู่ตรงนั้นลง
ดูนะครับมีไหมครับ ดูครับมาอีกแล้วครับ คู่อีกแล้วครับโอ้โหเจอหลุมมันจริงๆนะครับ หลุมมันเลยนะครับ นกครับวันนี้ครับ
เริ่มเดือน60แล้ว
60อีกแล้วครับวันนี้ครับเสียงว่าครับถอนครับ ดูนะครับ
ได้ดูเลยอาเป็น
ยิ้มเลยใช่ไหม ส่งมาฝั่งนี้เลยครับไต่ครับไต่ชักขึ้นประตูอีกครับ มาอีกแล้วครับโอ้โห
โอ้ลุด
คู่อีกแล้วครับ คู่อีกแล้วครับ <coughs> น็อกครับวันนี้น็อกครับ
ตบปนาทุก
ดูอีกนะครับ อันนี้แดดออกครับ
อย่าโยกเรือครับอย่าโยกเรือ
นี่ครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ เจอหลุมนะครับหลุมปูม้านะครับ